ในปัจจุบันนะครับคอนโดในย่านฝั่งธนชั้นในหลาย ๆ แห่งนะครับโดยเฉพาะบริเวณถนนจรัญสนิทวงศ์และถนนเพชรเกษมนะครับ มีจุดขายนะครับไปเรื่องของความสะดวกสบาย และความใกล้สถานีรถไฟฟ้าสายสีน้ำเงินนะครับที่เป็น Circle Loop เดินทางได้สะดวก และเข้าถึงใจกลางเมืองได้เลย ซึ่งโครงการนะครับที่จะพามาชมในวันนี้ เป็นโครงการ นิว โนเบิล ไฟฉายวังหลังนะครับ ซึ่งก็เป็นอีกหนึ่งโครงการนะครับที่ตั้งอยู่ใกล้สถานีรถไฟฟ้าไฟฉาย และยังใกล้กับตัวศิริราชและวังหลังด้วย โครงการนี้จะมีรายละเอียดอะไรที่น่าสนใจ ตามไปดูกันครับ มาเริ่มต้นกันที่ภาพรวมของที่ตั้งโครงการกันเลยนะครับ จุดเด่นอย่างแรกนะครับที่ไม่พูดถึงไม่ได้เลยนะครับสำหรับโครงการนี้ก็คือทำเลที่ตั้งของตัว นิว โนเบิล ไฟฉายวังหลังนะครับเพราะตั้งอยู่ใกล้กับตัวแยกไฟฉาย เป็นทำเลนะครับที่ใกล้กับทางขึ้นลง MRT สถานีไฟฉาย ห่างออกไปเพียง 80 เมตรเท่านั้น โดยในย่านไฟฉายนะครับสามารถเชื่อมต่อกับถนนเส้นหลักนะครับได้หลายสาย ไม่ว่าจะเป็นถนนวังหลัง ถนนจรัญสนิทวงศ์ ถนนพุทธมณฑลสาย 4 และถนนบรมราชชนนีนะครับ ซึ่งทำเลในย่านไฟฉายนะครับมีความอุดมสมบูรณ์มาก ตอบรับกับคนได้หลากหลายกลุ่มทั้งนักเรียน นักศึกษา หรือกลุ่มคนทำงานออฟฟิศนะครับอย่างย่านสีลม ศาลาแดง ลุมพินี หรือว่าคลองเตยนะครับ พร้อมทั้งนะครับพื้นที่ในบริเวณนี้นะครับก็มีสิ่งสะดวกตอบรับนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวซูเปอร์มาร์เก็ตห้างสรรพสินค้า โรงเรียน มหาวิทยาลัยนะครับโรงพยาบาลชื่อดัง ก็สามารถให้คุณนะครับเข้าไปใช้บริการได้อย่างสะดวกสบายนะครับ โดยในส่วนของตัวรายละเอียดโครงการนะครับ ตัวโครงการ นิว โนเบิล ไฟฉายวังหลังนะครับ เป็นโครงการคอนโดมิเนียม high-rise สูง 22 ชั้น มีชั้นใต้ดิน 2 ชั้นนะครับ ตั้งอยู่บนที่ดินโครงการทั้งหมดนะครับอยู่ที่ประมาณ 1 ไร่เศษๆกับจำนวนยูนิตทั้งหมดนะครับมีเพียง 355 ยูนิตเท่านั้น ถือว่าไม่ค่อยเยอะนะครับ โดย Facility นะครับที่มีการจัดมาให้ในโครงการนะครับถือว่ามีค่อนข้างเยอะนะครับ ไม่ว่าจะเป็นนะครับตั้งแต่โถงล็อบบี้นะครับที่มีการตกแต่งนะครับให้มีความอบอุ่นสไตล์ Natural Homey นะครับ ด้านหลังของล็อบบี้นะครับก็มีห้องซักผ้าบริการ มีพื้นที่สวนอยู่ชั้นล่างนะครับ มองจากล็อบบี้ก็สามารถเพลิดเพลินตาได้ มีพื้นที่ sky garden นะครับมีพื้นที่ปลูกผัก มีห้องฟิตเนสนะครับวิวเมืองสวยๆห้องโยคะนะครับมี sky lounge นะครับนั่งเล่นชมวิวเมืองเก๋ๆได้ และพระเอกนะครับก็คือตัวสระว่ายน้ำนะครับที่เป็นวิวเปิดโล่งนะครับแบบนี้เลย ส่วนของพื้นที่สวน rooftop นะครับมีไว้นะครับให้สามารถนะครับขึ้นไปดูวิวด้านบนได้ นอกจากนั้นนะครับพื้นที่จอดรถนะครับในตัวโครงการนะครับรวมจอดซ้อนคันนะครับจะอยู่ที่ประมาณ 40% ของจำนวนห้องพักทั้งหมดนะครับมีการติดตั้งนะครับตัว EV Charger มาให้ ส่วน master plan ของตัวโครงการนะครับรวมถึง floor plan นะครับบริเวณชั้น1นะครับจะเป็นบริเวณด้านหน้าโครงการนะครับเป็นทางเดินเข้าแล้วก็พื้นที่สวน ส่วนชั้น 2 ชั้น3นะครับจะเป็นพื้นที่ลานจอดรถ ชั้น4นะครับจะเป็นพื้นที่พักอาศัยนะครับแล้วก็มีสวน ส่วนชั้น 5 ถึงชั้น 20 นะครับจะเป็นโซนพักอาศัยทั้งหมด และชั้น 21 นะครับจะเป็นชั้นที่มีห้องพักอาศัยน้อยที่สุดนะครับมีความเป็นส่วนตัวมากที่สุด ส่วนชั้น 22 นะครับจะเป็นพื้นที่ Facility Floor เต็มชั้น มีทั้งสระ สวน ฟิตเนส ห้องนั่งเล่น และก็ห้องน้ำนะครับมีให้ครบครัน มาดูกันที่รูปแบบตัวห้องกันบ้างนะครับ โครงการนี้นะครับจะมีทั้งหมด 5 type ทุกห้องนะครับจะเป็น type หน้ากว้างทั้งหมด เริ่มต้นตั้งแต่ตัว 1 ห้องนอนนะครับ type S ประมาณ 22 ตารางเมตร จนไปถึง 1 ห้องนอน plus ไซส์ใหญ่นะครับอยู่ที่ 34.5 ตารางเมตรนะครับ มาเริ่มดูกันที่ห้องตัวอย่างไซส์แรกกันเลยนะครับ เป็นไซส์ใหญ่สุดในตึกนี้นะครับ เป็นห้อง one bedroom plus ขนาดอยู่ที่ 34.5 ตารางเมตร เมื่อเปิดห้องเข้ามานะครับ ส่วนแรกนะครับจะเป็นโซนกินข้าว ครัว และพื้นที่นั่งเล่นนะครับ ตั้งอยู่ในพื้นที่เดียวกันทั้งหมด โดยห้องนี้นะครับจะมีการแถมนะครับฟรีชุดครัว ให้ครัวขนาดใหญ่นะครับ มีตู้บนล่างนะครับ เปิดเก็บของได้เยอะ และยังมีตัว Kitchen Island มาให้ด้วย ซึ่งพื้นที่ Kitchen Island ตรงนี้นะครับก็สามารถใช้วางไมโครเวฟได้อีกนะครับ มีแถมโต๊ะกินข้าวและเก้าอี้มาให้ โดยมุมมองไปยังระเบียงนะครับจะมีการใส่แอร์ติดให้นะครับให้ฟรีตรงเหนือชั้นวางทีวี โดยไซส์ระเบียงนะครับก็จะมีขนาดกระทัดรัดนะครับใช้ตากผ้าได้โดยเฉพาะนะครับ มาดูกันที่ห้องนอนกันบ้างนะครับ ห้องนอนไซส์นี้นะครับจะใส่ตู้เสื้อผ้า built-in มาให้ มีกระจกเงาครับติดมาให้ 1 บาน มีมุมแต่งหน้านะครับมีมาให้ ใกล้กับครัวนะครับก็เป็นห้องนอนรองนะครับ ก็สามารถใส่เตียงนะครับขนาด3ฟุตครึ่งได้ ส่วนพื้นที่ห้องน้ำนะครับก็จะอยู่ตรงกลางนะครับ มีห้องเดียว แถมอุปกรณ์นะครับ ห้องน้ำมาให้ครบแบบนี้เลย ถัดมานะครับมาดูกันที่ Type L นะครับขนาดอยู่ที่ 30.5 ตารางเมตร ห้องรูปแบบนี้นะครับเป็นห้องที่คนส่วนใหญ่ชอบซื้อกันนะครับ เพราะว่ามีความเป็นส่วนตัว ห้องนอนมีประตูกั้น ครัวปิดแยกออกมานะครับ แล้วก็แบ่งพื้นที่ 2 ฝั่งติดระเบียง ระบายอากาศได้ดีนะครับ โดยเมื่อเปิดห้องเข้ามานะครับจะเจอกับพื้นที่โซนนั่งเล่น มองทะลุนะครับไปเห็นครัวและก็ระเบียง สามารถวางโซฟาขนาดใหญ่แบบนี้ก็ได้ ตู้ทีวีนะครับตู้รองเท้าที่แถมให้เป็นตู้รองเท้าแบบ built-in นะครับให้เต็มฝ้า พื้นที่โต๊ะกินข้าวและเก้าอี้นะครับมีแอร์ติดผนังเหนือทีวี ประตูบานเลื่อนนะครับเป็นกรอบอลูมิเนียมสีดำนะครับก็คือพื้นที่ครัว โดยพื้นที่ครัวนะครับจะถูกแบ่งออกเป็น2ฝั่งนะครับมีลิ้นชักเปิดออกได้บานตู้เปิดนะครับก็สามารถใส่ของได้อย่างเต็มที่ส่วนอ่างล้างจานแล้วก็พื้นที่ pantry นะครับก็ได้แบบนี้เลย ถัดออกไปนะครับก็จะเป็นพื้นที่ระเบียงนะครับที่อยู่กับติดครัวและสามารถวางเครื่องซักผ้าได้ที่ระเบียงนะครับ เข้ามากันที่ห้องนอนนะครับจะพบกับพื้นที่โซน closet นะครับที่ออกแบบมาโดยเฉพาะในแบบฉบับของ New Noble นะครับมีทั้งชั้นวางของโชว์นอกตู้มีตู้เสื้อผ้าแถมเตียงขนาดใหญ่มาให้แถมโต๊ะข้างเตียงนะครับให้ทั้งสองด้านมีหน้าต่างบานใหญ่นะครับชมวิวจากหัวเตียงได้เลย ส่วนของห้องน้ำนะครับก็อยู่ในห้องนอนเลยนะครับสะดวกมีอุปกรณ์มาให้ครบทุกอย่างนะครับแล้วก็แบ่งส่วนเปียกส่วนแห้งมาให้ครบ อีกท้ายหนึ่งนะครับเป็นท้าย M ขนาด 26 ตารางเมตรนะครับห้องท้ายนี้นะครับเป็นอีกแบบหนึ่งนะครับที่มีการออกแบบพิเศษเพื่อทดแทนนะครับความต้องการของห้องขนาด 30.5 ตารางเมตรก่อนหน้านี้นะครับแล้วก็ขายดีจนแทบไม่เหลือแล้วนะครับ ห้องนี้นะครับเมื่อเข้ามาในห้องนะครับจะเจอกับพื้นที่ห้องนั่งเล่นเชื่อมต่อกับตัวครัวที่อยู่ติดกับตัวระเบียงหลังห้องนะครับมีการกั้นด้วยประตูบานกระจกบานสไลด์แบบ3พับนะครับติดกับโซฟานะครับก็จะเป็นพื้นที่โต๊ะรับประทานอาหารขนาด2ที่นั่งมีครัวนะครับแยกเป็น2เคาน์เตอร์สะดวกต่อการเตรียมและก็ทำอาหารโดยให้เตาไฟฟ้าอ่างล้างจานและชั้นวางของแบบเดียวกับห้องแรก โดยครัวลักษณะนี้นะครับจะถูกใจสำหรับคนชอบทำอาหารมีพื้นที่ครัวนะครับเป็นสัดส่วนแถมติดระเบียงนะครับไร้กลิ่นรบกวนในห้องด้วยส่วนห้องนอนนะครับก็จะได้ขนาดประมาณนี้วางโต๊ะหัวเตียง2ฝั่งมีโต๊ะเครื่องแป้งและตู้เสื้อผ้านะครับส่วนของตัวห้องน้ำนะครับก็เป็นขนาดมาตรฐานนะครับไม่ได้มีแตกต่างจากห้องแรกนะครับ มาดูกันที่ห้องสุดท้ายนะครับห้องสตูดิโอขนาดอยู่ที่ 22.5 ตารางเมตรเป็นท้ายเล็กที่สุดในโครงการนะครับห้องนี้นะครับเมื่อเข้ามาในห้องนะครับจะเจอกับพื้นที่ห้องนั่งเล่นเชื่อมต่อกับตัวพื้นที่ห้องนอนได้เลยเป็นห้องขนาด 22.5 ตารางเมตรนะครับที่มีการจัดวางพื้นที่ไม่แคบนะครับอยู่คนเดียวได้อย่างสบายๆเลยนะครับหรือว่าถ้ามี2คนนะครับก็ยังอยู่ได้นะครับ มุมนี้นะครับให้โต๊ะวางทีวีนะครับส่วนตัวชั้นด้านบนนะครับไม่ได้มีการติดตั้งมาให้นะครับ ส่วนของห้องนอนนะครับจะมีตู้เสื้อผ้าแบบ built-in แบบเต็มความสูงนะครับวางอยู่ตรงกลาง ส่วนของห้องนอนนะครับให้ตัวเตียงขนาด 5 ฟุต มีโต๊ะหัวเตียงให้ 1 จุด ห้องนี้นะครับก็ยังรับแสงธรรมชาติได้ตลอดทั้งวัน ส่วนฝั่งนี้นะครับก็เป็นมุมมองนะครับหันไปยังห้องนั่งเล่นนะครับ สำหรับพื้นที่ครัวนะครับห้องน้ำและระเบียงนะครับจะอยู่หลังประตูบานนี้ มีการติดตั้งนะครับเป็นประตูบานสไลด์มาให้ โดยตัวครัวนะครับจะได้เคาน์เตอร์เป็นรูปตัว I ให้อ่างล้างจานนะครับ Hob and Hood พร้อมกับชั้นวางของด้านบน มีระเบียงด้านนอกนะครับมีพื้นที่นิดหน่อย ส่วนห้องน้ำนะครับก็ได้แบบเดียวกันกับห้องก่อนหน้านี้นะครับ ซึ่งบอกได้เลยว่านะครับใครชอบแบบไหน ขนาดแบบไหน ราคาแบบไหนนะครับ เลือกได้ตามใจชอบเลย มาสรุปจุดเด่นของตัวโครงการกันบ้างนะครับ ข้อแรกเลยนะครับ โครงการนี้นะครับเป็นคอนโด High Rise พร้อมอยู่สร้างเสร็จใหม่ และใกล้รถไฟฟ้าสายสีน้ำเงินนะครับที่ห่างออกไปเพียง 80 เมตรเท่านั้น ซึ่งถือว่าเดินทางได้สะดวกมากๆเลยนะครับ อย่างที่2นะครับตัวโครงการอยู่ใกล้กับตัวย่านวังหลังนะครับที่เป็นย่านเก่าแก่นะครับที่มีความอุดมสมบูรณ์นะครับสามารถนะครับหาซื้อของกินนะครับของใช้ได้อย่างสะดวกสบายนะครับ ข้อที่3นะครับส่วนกลางนะครับมีมาให้เลือกตอบโจทย์กับคนรุ่นใหม่นะครับมีหลากหลายฟังก์ชันตอบโจทย์การใช้งานได้ทุกรูปแบบ ข้อที่4นะครับจำนวนยูนิตนะครับถือว่าค่อนข้างน้อยนะครับและตัวโครงการนะครับก็ยังขายห้องเป็นแบบ fully furnished นะครับให้เฟอร์มาแบบครบๆเลย และข้อสุดท้ายนะครับสามารถตอบโจทย์นะครับได้ทั้งกลุ่มคนที่จะลงทุนนะครับเพราะว่าตรงนี้นะครับก็มี demand ของกลุ่ม medical care บุคลากรทางการแพทย์อีกด้วย เป็นยังไงกันบ้างนะครับสำหรับโครงการนี้นะครับ ก่อนจากกันไปนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดทุกความเป็นไปได้ในโลกอสังหากับ Propholic Channel ขอบคุณครับ